สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อและตายสงขลาครับ เราลงพื้นที่ไปเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางและก็การท่องเที่ยวที่จังหวัดสงขลาในช่วงย่างเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ปีนี้มาให้ได้ติดตามกันนะครับ ว่าสงขลาบ้านเราเดินทางเป็นยังไงและท่องเที่ยวเป็นยังไงกันมั่งครับ เริ่มกันที่บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่แห่งที่1กันก่อนนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ รถโดยสารทั้งรถตู้และก็รถบัสในหลายเส้นทางครับในภาคใต้เริ่มมีผู้โดยสารเดินทางเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเพื่อกลับภูมิลำเนาและก็ท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะเส้นทางที่เป็นอำเภอหรือจังหวัดท่องเที่ยวนะครับเช่นอำเภอเบตงจังหวัดยะลาซึ่งตอนนี้เริ่มดังคนไปกันเยอะเลยครับเมืองในหมอกสกายวอล์กเบตงนะครับ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี่รถตู้สายหาดใหญ่เบตงมีผู้โดยสารเต็มทุกรอบเลยครับรวมถึงเส้นทางจังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆทั้งในภาคใต้ฝั่งอันดามันและก็อ่าวไทยครับทั้งกระบี่ตรังภูเก็ตและก็สุราษฎร์ธานีครับก็มีจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับที่เป็นจังหวัดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในคนเยอะนะครับอย่างไรก็ตามครับทางขนส่งครับได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้โดยสารซื้อตั๋วตามช่องขายตั๋วภายในสถานีขนส่งเท่านั้นนะครับอย่าซื้อตั๋วผีที่มีคนมาชักจูงให้ไปซื้อซึ่งอยู่ด้านนอกสถานีขนส่งนะครับเนื่องจากอาจจะแพงกว่าและมีปัญหาการเดินทางได้ครับรวมถึงกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะเรียกร้องค่าเสียหายไม่ได้นะครับระวังกันด้วยนะครับซื้อตั๋วภายในสถานีขนส่งดีที่สุดครับส่วนบรรยากาศที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ครับวันนี้เป็นวันที่2เราไปดูการเดินทางกันครับผู้โดยสารเพียบเลยครับเช่นรถไฟ2ขบวนแรกที่มาจากกรุงเทพในช่วงเช้านะครับทั้งขบวนรถเร็ว171กรุงเทพสุไหงโกลกและก็รถด่วนพิเศษทักษิณารัฐ31ครับในวันนี้มีผู้โดยสารเดินทางหนาแน่นเลยครับสงกรานต์ปีนี้คนเดินทางเยอะจริงๆครับโดยเฉพาะรถไฟนี่พระเอกของการเดินทางเพราะว่าสะดวกประหยัดปลอดภัยแม้ว่าอาจจะเสียเวลาบ้างก็ตามครับแต่ฟินจริงๆครับไปกับรถไฟนี่ ทีนี้มาดูบรรยากาศการท่องเที่ยวตามที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดสงขลาเช่นที่ชายหาดแหลมสมิลาภาพรวมนี่ยังเงียบเหงาครับมีเฉพาะคนไทยแต่ว่านักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและสิงคโปร์ยังไม่มานะครับยังไม่มีครับยังแทบไม่เห็นเลยครับแม้ว่าจะมีการเปิดด่านพรมแดนสะเดามาตั้งแต่วันที่1เมษายนแล้วก็ตามนะครับซึ่งผู้ประกอบการมองว่าน่าจะเป็นผลมาจาก2ปัจจัยหลักนะครับคือค่าธรรมเนียมเข้าประเทศที่สูงครับเพิ่มขึ้นกว่า 5,000 บาทต่อหัวต่อคนแล้วครับสำหรับชาวต่างชาติ อีกอย่างครับยังอยู่ในช่วงของการถือศีลอดนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เป็นมุสลิมนะครับจึงยังไม่เดินทางเข้ามาสงกรานต์ปีนี้บรรยากาศด่านแตกที่เคยเกิดขึ้นในช่วงก่อนโควิด จึงน่าจะยังไม่เห็นภาพนี้เกิดขึ้นในปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราทิ้งท้ายด้วยการไปฟังเสียงผู้ประกอบการบริเวณชายหาดแหลมสมิลาครับพูดถึงภาพรวมของการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาหลังจากที่มีการเปิดด่านพรมแดนสะเดากันแล้วครับว่าเป็นไงกันมั่งและต้องการเรียกร้องให้ภาครัฐแก้ไขอะไรบ้างไปฟังและก็ทิ้งท้ายกันเลยนะครับ
เปิดด่านมาเป็นไงบ้างครับ
สำหรับวันที่1ที่เปิดด่านมา ทางร้านเราก็ได้มีชาวต่างชาติที่มาที่เราพบเห็นจริงๆก็คือแค่2ราย แต่มันอาจจะเป็นเพราะปัจจัย2อย่างที่เราได้รับรู้มา ปัจจัยแรกอาจจะเป็นค่าส่วนต่างที่เข้ามาในประเทศไทย อาจจะมีค่อนข้างราคาจะค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง
อือฮึ
ปัจจัยที่2อยู่ในช่วงเดือนรอมฎอน ซึ่งเราก็คิดแล้วก็ปลอบใจตัวเองว่าหลังจากเนี้ยอาจจะดีขึ้น
อืม
แต่ที่เราติดนิดนึงก็คือค่าส่วนต่าง
อืม
การที่เขาเข้ามาในประเทศไทยแล้วมีส่วนต่าง ถึงจะเป็นหลักพัน แต่มันก็เยอะสำหรับต่อหัว ตรงเนี้ยอยากให้แค่ช่วยว่าปรับปรุงเรื่องตรงนี้หน่อย มันจะทำให้เศรษฐกิจบ้านเราดีขึ้นมากเลยค่ะ